มาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี งามๆทุกท่านค่ะ มาค่ะมาค่ะมื้อนี้ดิฉันสิพา เฮ็ดอาหารอร่อยอร่อยของคนอีสานอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ นั่นก็คือหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อค่ะ เครื่องปรุงหรือส่วนประกอบก็สิมีดังนี้เด้อค่ะ มี พริกขี้หนู มีกระชาย มีหอมหัวแดง มีใบแมงลักหรือใบผักอีตู่ แล้วก็มีหน่อไม้ขูดเป็นเส้นๆ มีหมูสามชั้น มีน้ำปลาร้า มีชูรส มีข้าวเหนียวแช่น้ำเด้อค่ะ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือใบยะนางเด้อค่ะ ขาดบ่ได้เด็ดขาดเด้อค่ะ จากนั้นก็ให้นำหน่อไม้ที่เราล้างไว้นั่นล่ะค่ะ มาขูดเป็นเส้นๆเด้อค่ะ ขั้นตอนก็สิ โดนจักหน่อยแหน่เด้อค่ะ ขูดเป็นเส้นแล้วยังบ่พอเด้อค่ะ เราต้องมาดึง ออกจากถ้วยมันเป็นเส้นๆฝอยๆเด้อค่ะ พอขูดเป็นเส้นแล้วก็ให้นำลงกะละมังเลยค่ะ ลงมาคั้น คั้น คั้น เอาน้ำอันหืนมันออกละค่ะ คั้นให้ดีๆเด้อค่ะ แล้วก็ลงมาล้างด้วยน้ำเปล่า ให้มันสะอาดจักสามสี่น้ำพู้นเด้อค่ะ แล้วก็นำลงใส่หม้อแล้วก็ต้ม ไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ต้มจนหน่อไม้สิจืดพู้นเด้อค่ะ พอหน่อไม้จืดดีแล้วก็ยกลงจากเตาแล้วก็มาล้างน้ำคั้นน้ำออกอีกเด้อค่ะ ในขณะที่เรารอหน่อไม้มันจืดนะเราก็ มาเตรียมโขลกพริกแกงที่เราเตรียมไว้เด้อค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ นำข้าวสารแช่น้ำนั่นล่ะค่ะข้าวสารเหนียวเด้อค่ะ ลงไปโขลกให้มันละเอียดแล้วก็ตามด้วยพริกตามด้วยกระชาย ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยหัวหอมเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ให้หัวหอมมันกระเด็นในการตำถ้าเอาลงก่อนนี่ ตำหัวหอมกับไอ้ ส่วนต่างๆนี่มันสิกระเด็นเด้อค่ะ ตำหัวหอมก็บ่ต้องตำให้มันละเอียดเด้อค่ะตำหยาบๆก็พอค่ะ สูตรอีสานแท้ๆนะเครื่องแกงนี่สิเป็นออกหยาบๆบ่ละเอียดคือเครื่องแกงไทยเด้อค่ะ จากนั้นก็ให้เท น้ำใบยะนางที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะค่ะ ที่เรายองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงผสมกับ เครื่องแกงเด้อค่ะ พริกแกงที่เราโขลกไว้น่ะค่ะ เพื่อที่สิผสมให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสเด้อค่ะ ตามที่เราชอบนั่นล่ะค่ะ เรามักแบบใดเราก็ปรุงแบบนั้นล่ะค่ะ ชอบใครชอบมันนะคะ สไตล์ดิฉันสิบ่ได้บอกอัตราส่วนที่แน่นอนเด้อค่ะ เพราะว่าผู้ใดชอบรสใดก็ตามใจของคนทานเลยค่ะ พอเตรียมคลุกส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้ว บัดนี้เราก็สิเตรียมในการห่อแล้วเด้อค่ะ คือเก่าหั้นล่ะค่ะ ในเมืองในนาหาใบตองก็ยากยาก ดิฉันก็เลยต้องใช้กระดาษฟอยล์คือเก่าน่ะค่ะในการห่อค่ะ ในขณะที่ดิฉันห่ออยู่นั่น ดิฉันก็ได้ตั้งซึ่งใส่น้ำไว้แล้วเด้อค่ะ เพื่อสิให้น้ำเดือด พอห่อเสร็จแล้วก็เอาห่อหมกเข้าไปในซึ้งแล้วก็ยกขึ้นไปตั้งน้ำหม้อเดือดๆนั่นล่ะค่ะ ก็ให้นึ่งประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีเด้อค่ะ หมกเปื่อยเท่าใดหั้งอร่อยเด้อค่ะ แล้วก็นึ่งมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่สิเปิดเสิร์ฟแล้วเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินหมกหมูสามชั้นใส่หน่อไม้อร่อยอร่อยสไตล์ดิฉันนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ทานกับข้าวสวยก็ดี ทานกับข้าวเหนียวยิ่งเลิศใหญ่ค่ะ เข้ากันดีที่สุดเลยค่ะ สำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ See you next time.